สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์มินฮวงจุ้ยเศรษฐีและเบอร์มงคลค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นภาคต่อจากคลิปที่อาจารย์เนี่ยสอนเกี่ยวกับตัวเลข0ถึง9นะคะทีนี้คลิปนี้เนี่ยอาจารย์เนี่ยก็จะมาบอกเกี่ยวกับการร้อยเรียงตัวเลขนะคะ เลขเบอร์มือถือเนี่ยจะมีทั้งหมด10ตัว คลิปนี้เนี่ยอาจารย์ก็จะมาบอกว่าในความหมายทั้งหมด10ตัวเนี่ยนะเราต้องสนใจอะไร แล้วแต่ละตำแหน่งเนี่ย เขาให้ความหมายเกี่ยวกับเรื่องอะไร เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตัวเลขทั้งหมด10ตัว3ตัวหน้านะคะ ตรงเนี้ยจะส่งผลกับคุณเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะ เพราะมันจะเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมโดยรวมแบบกว้างๆเลยนะคะ ซึ่งถ้าสมมุติว่า คุณฟังคลิปนี้อยู่แล้ว3ตัวหน้าของคุณเป็นเลขที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวไปดูที่7ตัวท้ายนะคะ ถ้า7ตัวท้ายของคุณเป็นเลขมงคลที่ร้อยเรียงอย่างดีนะคะ อันเนี้ยยังไงก็ส่งเสริมชีวิตคุณ แล้วยิ่งถ้าเป็นเลขที่เสริมดวงคุณด้วย อันนี้ยิ่งดีแบบดีเลิศเลย จะเห็นผลชัดเจนนะคะ ทีนี้ อาจารย์พูดถึง3ตัวหน้าไปแล้วนะคะ ใน7ตัวท้ายตรงนี้นะ อาจารย์จะแบ่งนะคะ เป็น3ตัวหน้า 2ตัวตรงกลาง แล้วก็2ตัวท้ายนะคะ เวลาที่อาจารย์เนี่ยดูเบอร์จริงๆ เอาเบอร์มาร้อยเรียงในการใช้งานจริงๆเนี่ยนะคะ7ตัวเนี่ยข้างหน้าเราดู3ตัวนะคะ แล้วข้างหลัง2ตัว ตรงกลาง2ตัว แล้วก็ดูภาพรวมทั้งหมดอีกทีนึงนะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้อาจารย์จะสอนในแบบที่อาจารย์ดูจริงๆ แล้วใช้งานจริงๆนะคะ ทีนี้พอเราแบ่งแบบนี้แล้วนะคะ อาจารย์จะบอกว่าอาจารย์จะเปรียบเทียบทั้ง7ตัวเนี่ย เปรียบเสมือนร่างกายของเรา เบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันส่งผลกับตัวเรา เพราะฉะนั้นเลข7ตัวเนี้ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับตัวเราทั้งหมดนะคะ ทีนี้เมื่อกี้อาจารย์แบ่งแล้ว3ตัวหน้า2ตัวกลาง2ตัวท้ายนะ มาพูดถึง3ตัวหน้าก่อน3ตัวหน้าเนี่ยถ้าอาจารย์จะเปรียบกับร่างกายเราอาจารย์จะเปรียบถึงภาพรวม เป็นภาพรวมของร่างกายทั้งหมด บุคลิกภายนอกที่คนมองเข้ามาแล้วเห็นเราแล้วเขารู้สึกอย่างไร เช่นถ้าเกิดว่าใน3ตัวหน้าเนี้ย ถ้าเป็นเลขกลุ่มเกี่ยวกับเลขเสน่ห์เวลาคนที่มองเห็นเราเขาก็จะรู้สึกว่า คนเนี้ยน่าคบหานะเห็นแล้วถูกชะตาจัง เห็นแล้วอยากซื้อของด้วยจัง เห็นแล้วเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะเข้าไปคบหาพูดคุยด้วย ดูแล้วลักษณะเขาน่าจะเป็นคนที่นิสัยดีนะ แบบนี้ค่ะ ไม่ได้หมายความว่าหน้าตาคุณสวยไม่สวยหล่อไม่หล่อไม่เกี่ยวเลยนะ แต่มันจะเป็นภาพรวมที่คนอะมองเห็นคุณแล้วเขารู้สึกอย่างไร มันจะเป็นเบอร์เนี่ยมันจะส่งผลกับตัวคุณให้คุณอะแสดงออกบางอย่างออกไป แล้วส่งผลให้คนรู้สึกแบบนั้นกับคุณ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ อาจารย์ถึงบอกว่าเบอร์โทรเนี่ยสำคัญมาก มันจะเป็นตัวตนของเราเลย เห็นเบอร์ปุ๊บเนี่ยบอกได้เลยว่าคนคนนี้ มีลักษณะอย่างไรบุคลิกอย่างไรหรือจิตใจเป็นอย่างไร หรือติดกรรมเรื่องอะไรอยู่ มันจะบอกได้แบบนี้เลยนะคะ ทีนี้ถ้าสมมุติใน3ตัวหน้าเนี่ย คุณใช้กลุ่มเลขหนักๆหรือเป็นเลขเสียนะ ก็จะส่งผลทำให้เวลาคนที่มองคุณเข้ามาบางทีเขาจะรู้สึกว่าเออทำไมคุณดูดุจัง มีนะคะลูกศิษย์อาจารย์ที่ก่อนเป็นเบอร์เขาใช้ตัวเลขหนักๆนะคะ แล้วพอเขาเปลี่ยนเบอร์กับอาจารย์ไปปุ๊บอาจารย์ก็ใส่เลขที่แบบเป็นเลขสวยๆเลขดีๆให้เขา เขากลับมาบอกอาจารย์เลยว่าอาจารย์รู้ไหมน้องใหม่ที่เข้ามาทำงานเนี่ยเขาจะพูดเลยว่าเออเดี๋ยวนี้พี่ดูแบบ friendly ขึ้นเนาะเดี๋ยวนี้ทำไมพี่ดูสดใสจังแรกๆนะพี่รู้ไหมเห็นแวบแรกคือพี่ดูดุมากเลยอะ แล้วเขาบอกเวลาเขาไปเจอใครไปเจอคนใหม่ๆไปเจอลูกค้าเนี่ยลูกค้าก็จะรู้สึกเห็นเขาปุ๊บเนี่ยมันจะต่างกับเมื่อก่อนที่เวลาเขาไปเจอลูกค้าแล้ว บรรยากาศมันจะดูเครียดๆตึงๆแต่เวลาตั้งแต่ใช้เบอร์ใหม่เนี่ยไปเจอลูกค้านะบรรยากาศมันดีลูกค้าเห็นหนูปุ๊บเขายิ้มแบบดีอะ รู้สึกว่าหนูไปที่ไหนก็เป็นที่ต้อนรับเนี่ยค่ะอันเนี้ยคือผลดีของ3ตัวหน้าถ้าคุณวางดีนะ มันจะส่งผลดีแบบนี้แต่ถ้าเป็นเลขเสียมันก็จะส่งผลเสียตามแต่คู่เลขที่ คุณวางไว้นะคะเดี๋ยวเราไปอธิบายกันเรื่องคู่เลขอีกทีเนาะนะเนี่ยอันนี้อาจารย์อธิบายให้เราฟังลึกขึ้นเพราะว่าเราจะได้เข้าใจว่าอ๋อมันส่งผลกับเราอย่างนี้นะคะโดยที่เจ้าตัวเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปปรับเปลี่ยนอะไรเกี่ยวกับตัวเองเปลี่ยนแค่เบอร์อย่างเดียวเบอร์มันก็ไปหล่อหลอมตัวเขาโดยที่เขานะไม่รู้ตัวนะอย่างที่อาจารย์บอกเนาะเบอร์มันจะเป็นตัวเราโดยที่เราเนี่ยไม่รู้ตัวนะคะทีนี้3ตัวหน้ามันก็จะส่งผลอีกอย่างหนึ่งนะคะเกี่ยวกับ สภาพร่างกายของเรานะคะเช่นถ้าเกิดคนที่วาง3ตัวหน้าอะยกตัวอย่างอย่างกลุ่มเลข7อาจารย์บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าเลข7เนี่ยเป็นเลขที่ใช้ชีวิตมาหนักๆเหนื่อยๆใช่ไหมคะคนที่มีเลข7ใน3ตัวหน้าเนี่ยสภาพร่างกายเนี่ยก็จะมีความเสื่อมมากกว่าคนที่ไม่ได้ใช้เลข7ใน3ตัวหน้าหรืออาจจะกระดูกเสื่อมไวกว่าชาวบ้านคือขึ้นอยู่กับคู่ตัวเลขนั้นๆหรือดูโทรมดูแบบทำไมดูแก่เร็วกว่าคนอื่นเขาทั้งๆที่ก็ดูแลตัวเองหรือเจออะไรหนักๆมาเวลาอาจารย์เห็นใครที่ใช้เลข7อยู่ที่3ตัวหน้าเนี่ยอาจารย์จะรู้สึกแบบโหคนนี้แบบ คือชื่นชมนะว่า คุณอะแบบเก่งนะคุณผ่านชีวิตคุณมาเยอะมากแต่ข้อเสียเนี่ยของความเก่งของความที่คุณผ่านอะไรมาเยอะเนี่ยมันทำให้สภาพร่างกายของคุณค่อนข้างเสื่อมเร็วหรือทรุดโทรมเร็วโดยที่คุณไม่รู้ตัวเมื่อเทียบกับคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ มันจะเหมือนกับเสื่อมไวกว่านะนี่ก็คือความหมายของ3ตัวหน้านะคะที่เกี่ยวกับสุขภาพโดยรวมนะอ้าวถัดไปเราไปดู2ตัวท้ายก่อน2ตัวท้ายก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะเพราะเกี่ยวข้องกับ จิตใจ เกี่ยวข้องกับความคิดเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจรวมถึงเกี่ยวข้องกับความสำเร็จด้วยเช่นคุณจะตัดสินใจเรื่องงานเรื่องนึงเนี่ยสำเร็จหรือไม่สำเร็จมันก็อยู่ที่ความคิดหรือการตัดสินใจของคุณตัดสินใจถูก คุณก็มีโอกาสสำเร็จตัดสินใจผิดคุณก็มีโอกาสพลาดได้ถูกไหมคะแล้วที่สำคัญจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องความสุขในชีวิตด้วยนะเราจะดูจากเลข2ตัวท้ายนี้นะทีนี้เลข2ตัวท้ายเนี่ย มันจะส่งผลเกี่ยวกับอะไรเป็นพิเศษ ก็ต้องไปดูว่าเลขที่วางเนี่ย มันเกี่ยวข้องยังไง แต่ถ้าคุณวางเป็นกลุ่มเลขเสียนะคะก็จะส่งผลเสียเช่นทำให้คุณเกิดความเครียดความกังวลเกิด จิตใจมันไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวบางคนร้อนอกร้อนใจ หรือส่งผลให้คุณเนี่ยมีอาการที่ใช้เงินเก่งใช้เงินเร็ว แม้ว่าคุณจะพยายามรอบคอบ แม้ว่าคุณจะพยายามคิดว่าคุณเนี่ยพยายามเก็บหอมรอมริบอย่างดี แต่ทำไมแบบเงินมันมีรายจ่ายออกไปตลอดเนี่ยเลข2ตัวท้ายก็มีผลสำคัญเหมือนกันนะคะ ทีนี้เรามาดู2ตัวตรงกลางที่มันเป็นตัวเชื่อมระหว่าง3ตัวหน้าและ2ตัวท้ายนะคะ2ตัวตรงกลางเนี้ยมันจะบ่งบอกถึง ภาพรวมของชีวิตคุณ การใช้ชีวิตของคุณจะสำเร็จไม่สำเร็จ จะมีเงินมีทองมีเงินเก็บไหม หรือจะไม่มีเงินเก็บเงินรั่ว2ตัวเนี้ยก็มีผลสำคัญมาก แล้วที่สำคัญก็จะส่งผลเกี่ยวกับคนที่เข้ามาคอยช่วยเหลือ คอยอุปถัมภ์ค้ำจุนคุณนะคะ หรือคนที่เข้ามาเมตตาคุณ2ตัวตรงกลางเนี้ยก็มีผลเกี่ยวกับตรงนี้ด้วย เพราะเบอร์ก็จะส่งเสริมคุณนะ ให้คุณมีช่องทางมีความสำเร็จอย่างนี้นะคะ ทีนี้คลิปนี้อาจารย์บอกแล้วว่าทำให้คุณเข้าใจเกี่ยวกับความหมายของชุดตัวเลข ในเบอร์นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันในคลิปถัดไป ทีนี้อาจารย์จะเริ่มเอาตัวเลข แต่ละเลขมาวาง นะคะ แล้วบอกคุณว่าถ้าเลขนี้คู่นี้อยู่ตำแหน่งนี้ส่งผลยังไง อยู่ตรงกลางส่งผลยังไง อยู่ท้ายส่งผลยังไง แบบเนี้ยคุณก็จะยิ่งเข้าใจมากขึ้น เข้าใจลึกขึ้น แล้วรู้เลยว่าเบอร์ของคุณเนี่ย มันส่งผลอย่างไรกับชีวิตคุณนะคะ คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะ แล้วที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดแชร์แบ่งปันความรู้ดีๆ ให้เพื่อนๆของเราด้วยนะคะ โอเคค่ะ อาจารย์ไปแล้วขอให้เฮงๆรวยๆค่ะ